สวัสดีครับนี่เกม Melon Sandbox นะ ซึ่งเปิดตัวได้เยี่ยมมากเลยนะกับซากโครงกระดูกตรงนี้นะ ก็มีด่านน้ำกรดด่านเพิ่มเข้ามาใหม่ ซึ่งน้ำกรดเช่นนี่โคตรเถื่อนเลย ชื่อโคตรเถื่อนเลย ก็มีพลังใหม่เข้ามาด้วย ชื่อว่าทุกอย่างนะแต่ผมจะไม่ได้ ไม่ กู ก็จะมาเล่นในพวกนี้ ว่าไอ้บักแตงโมบักไอ้นี่บัก อะไรวะ บักฟักทองแล้วก็บักข้าวโพด เดี๋ยวต้องการโครงกระดูกสักหนึ่งตัว เพื่อที่จะทดสอบยาฮิวหนึ่งอัน ทดสอบยาฮิวนะทดสอบฮิว healing factor อะ ฮิวเป็นไรอะ ไม่ใช่นี่มันไม่ใช่ฮิวM150 10 10 10 บาท นี่โอ้โห มันเหมือนกระสือเลยวะ ว่าจะ ทิ้งไปแบบ รวมละลาย เรามาดูชิ้นนี้ดีกว่าที่มันจะสามารถตัวที่มันสามารถ โอ้ย อ้าย เป็นว่าเตะเลยเฮ้ยบักแตงโมกูขาดมึงไป ยาม หัวยาละอันนี้มันยาอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยว กูฉีดยามึงแล้ว โอเคมันหนักกว่าเดิม ก็ทีว่ะ อันนี้สีเขียวปะวะ อันนี้สีเขียววะ ยาฮิวมันสีเขียว ไม่เกิดอะไรขึ้น จุ๊บปุ๊บ เฮ้ยเดี๋ยว ชิดเข้าตัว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  ว้าย บักแตงโม แตงโมกูโคตรสะอาดเลยว่ะ อ่ะเดี๋ยวลงไปแช่น้ำสักหน่อย สะอาดนะ สะอาดแบบหาจากตัวละครที่น่าจะ อ่อนแอที่สุดในเกมแล้วมั้ง อะไรเนี่ยคิดอะไรวะเนี่ย นี่แน่ มาทดสอบยากัน นี่สีเขียว เจ๊ นี่สีเขียว แต่
Spending money to upgrade
โอ้ คุณนะบักควาย
You do not have enough money is a wrong
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ เอามัดไว้ตรงนี้แล้วกัน ตบมือ ตบ ตบ ตบมือ หยุดเวลา แล้วก็มานี่ มาตรงนี้เลย <laughs> หายกระจุ่มไปหนึ่งที <laughs> แล้วก็ โอ้ โหล โหล บักแตงโมยังรอดอยู่เปล่า บักแตงโม โหล นบน่าจะไม่รอดแล้วฮะ ทิ้งไปเลย ทิ้งไป ทิ้งไป เฮ้ย ดูนะมึง โว้ย ไหนมึงลองละลายรถอันนี้ดูสิ ชิบ ละลายรถ ละลายรถมันยังได้ โอ้โห วาย เหี้ย ล้อหลุดไปข้างหนึ่งเดียว จึ๊บ ปึ๊บ วาย ล้อหลุดเกลียว จุ เอามึงเจอยักษ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในนี้นะ นี่มึงโหดเกินไปแล้วนะ ไอ้นี่นะ นี่นะ นี่ นี่ นี่นะมึงเลย เอ้ย นี่ โอเค มันละลายได้เว้ย เฮ้ย มันละลายได้เว้ย เฮ้ย มันละลายได้เว้ย เฮ้ย เฮ้ย มันละลายได้เว้ย เฮ้ย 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 กูได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะมึงละลายเลยนะ นี่ นี่ละลายละลายไอ้ บะเอาค้าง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  ไม่เจอรถสกูบี้ดูสกูบี้ดูจ๋า นี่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 เราขับรถลงน้ำ จุดแล้วก็วางตัวข้างบนนี้ <laughs> กูเลิศนี่นะ เห็นไหมเดี๋ยวดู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  เดี๋ยวดูเอาไว้เดี๋ยวดูเอาไว้เดี๋ยวดูเอาไว้นะ มันก็เชือก เชือกเชือก อืม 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 ฉันจะไม่มีทาง กล่องใหญ่10 10 10 บาท M150 10 10 10 บาท มาทุกคนสามสองหนึ่ง มา พลังใหม่ เร็วดีว่า ทำงานกูบอกมึงทำงานไงมันทำงานวะ ผิดแล้วบักฮานี่ ไป ไปเลย ไปเลยไปโอ้ย รถล้มแปะ โอ้ยว่าแล้วทำไมไปไม่ได้ไอ้สัสนี่ รถที่แข็งแกร่งที่สุดตอนนี้นะ รถที่แข็งแกร่งที่สุดตอนนี้มันยังละลายได้อะทุกคนคิดดูดิ ไม่เอาแบบนี้ล่ะ มาสามสองหนึ่ง เออจุบจุบไปเลยขับรถลุยลงน้ำไปเลยย่าย่าย่า ช่วยได้ด้วยครับ ชั่วโมง จุ๋ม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 สิ่งที่อึดที่สุดในเกมนี้ก็ยังเอาไม่ไหวอ่ะ จุ๋ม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 โอ้พอพอพอแล้วบาซูก้าจะไปเหลืออะไร รีบกดรีบกดรีบกดเลยอ่ะปุ้ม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 เลยสัส โอ้ยบักควยโฆษณามาจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน มันนะเพิ่ง9 นาทีพอเบ็ดตอนนี้เหลือ 6% แล้วนะ มาถ่ายตอนเบ็ดเหลือ 6%พอดีนะไปละ